ครับ วันนี้มาเจอเฮียท้งตอนเช้านะครับเฮียท้งชวนมาทำปลาปิ้งนะครับ วันนี้เป็นปลาดุกปิ้ง อันตามมาซื้อปลาดุกปิ้งมาสี่ตัวเพิ่นมาครัวอย่างเรียบร้อยแล้วเฮียท้งมามาเกลือมาเกลือไอโอดีนนะครับ กินได้นะครับ และเดี๋ยวเรามาขึ้น ใส่ปิ้งกันนะครับขาตาเพิ่นเตรียมเตาไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวรอสักกำนะครับ วันนี้ก็เริ่มขึ้นปิ้งแล้วนะครับ ต้องรอไปสัก พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้กลับด้านนะครับ ตอนนี้ปลาปิ้งกับปิ้งมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เรามาดูก่อนจะกลับด้านกันดีกว่าครับ ว่ามันเป็นจะได้พ้อง โอ้สวยงามเลยครับ ตอนนี้ดูดูดีเลยนะครับ อันต้องรอแบบสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะกินได้นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเมินหน่อยนะครับ มันอยู่ที่ทานด้วยนะครับ ต้องรอสักกำนะครับ ตอนนี้ปิ้งมาได้สักเบิดสักเมื่อละ น่าจะกลับด้านได้ละโอเคแล้วครับ แหมด้านหนึ่งไปจะอี้ น่าจะสุกแล้วนะครับ ตะกี้ที่ต้องไล่เช็คแล้วก็ไล่กลับไปกลับมาละ น่าจะโอเคละ อันวันนี้อัน ปลาดุกปิ้ง ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วมากิน มากินกับน้ำพริกแดงนะลำขนาดไหนครับ มาดูเลยครับ ตอนนี้ปลาปิ้งเสร็จแล้วนะครับมากินกับน้ำพริกแดงโอ้น้ำพริกแดงเชียงรายลำเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้าวนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้เหมาะขนาดนะครับเตือนนะครับ